วันนี้เราอยู่นี่นะครับนี่เพลงร่วมใจไทยร่วมสร้างเป็นคอนเสิร์ต 12 บทเพลง 12 ศิลปินนะครับ เดี๋ยวเราไปดูรอบๆงานกันดีกว่า โอ้นี่คนเยอะเหมือนกันนะเนี่ยมีชุดนักเรียน เฮ้ยมีป้ายด้วยอ่ะ ศิลปินมีใครอ่ะ โอ้คนเยอะคนเยอะคนเยอะเราก็นึกว่าจะมีคนน้อยๆนี่ค่านิยม12ประการนี่ รักชาติศาสนาพระมหากษัตริย์ซื่อสัตย์เสียสละอดทนได้ วันนี้ก็มีเขียนมานะครับก็มีเขียนมาที่ คิดว่าคงเป็นที่ ที่ให้ส่งเข้ามากันตอนช่วงปลายปีที่แล้วนะครับก็จะมีแต่ละคนนะเขียนมาความกตัญญู หลักปรัชญา น่าอ่านกันแฮะโอ้คนนี้เขียนมาครบเลยมั้งเนี่ยทุกอันเลยเขียนเป็นเพลงยังไงอ่ะ งี้สงสัยเราต้องไปถามพี่หมีเนาะว่า เยอะขนาดนี้แล้วจะเลือกยังไงแล้วใครจะเป็นคนเขียนเพลงไหนอะไรยังไง โปรเจกต์นี้เกิดขึ้นได้ไงครับพี่
จริงๆแล้วมันเป็น เริ่มแรกจริงๆเนี่ยมันเกิดจากการที่ทางกองทัพบกนะฮะทางกิจการพลเรือนนะฮะ อยากจะให้ทางผมช่วยดูแลเรื่องเพลง เรื่องค่านิยมนะฮะคราวนี้ตอนนั้นเนี่ยผมก็มีหลายหน่วยงานที่ทำ ผมก็เลยได้เรียนกับทางผู้ใหญ่ไปว่าไอ้ค่านิยม12ประการเนี่ยมันมีหลายหน่วยงานทำอยู่แล้ว ดังนั้นเนี่ยผมว่าถ้าเราจะทำเนี่ยผมว่าเราเปิดโอกาสให้น้องๆเนี่ยได้มีส่วนร่วมมากที่สุดดีกว่าเขาจะได้รู้สึกว่าเป็น
ก็คือให้
เข้าถึงกับมันได้ง่ายขึ้นอะไรอย่างเงี้ย
เขาเข้ามา
เข้ามาร่วมคิดใช่ครับเพราะจริงๆแล้วมันเป็นสิ่งที่อยู่รอบตัวเขาอยู่แล้วอย่างเงี้ยฮะให้มันจะได้
ร่วมคิดด้วยคุยด้วย
มีส่วนร่วมกันมากที่สุดครับผม
คราวนี้ผมอยากรู้ว่าพี่ทำไมพี่ถึงรู้สึกว่า อยากทำไอ้โปรเจกต์นี้ขึ้นมาให้มันสำเร็จออกมาแล้วก็ สุดท้ายมาเป็นคอนเสิร์ต
คือผมว่า
ใหญ่เหมือนกันนะเนี่ยพี่
เริ่มต้นเนี่ยผมคิดว่ามันเกิดจากที่เราอ่ะเป็นนักแต่งเพลงนะฮะ
ครับ
แล้วช่วงหลังเนี่ยฮะเราก็เป็นคนเขียนเพลงด้วยกันนะฮะเราก็จะเห็นว่าช่วงหลังเนี่ยผมว่าทิศทางเพลงมันค่อนข้าง ด้วยการที่ทุกคนก็เป็นเจ้าของสื่อตัวเอง
ครับครับครับใช่ใช่
ทำปุ๊บก็โพสต์ได้อะไรได้แต่ผมคิดว่า มันน่าจะมีหน่วยงานหลายๆหน่วยงานเนี่ยเราก็เป็นแค่ส่วนหนึ่งเล็กๆนะฮะที่ช่วยกันสร้างสรรค์อะไรที่มันเป็นตัวอย่างให้กับเด็กๆว่า
อือฮึ
มันยังมีเพลงอีกตั้งหลายแบบที่คุณสามารถ
อ่าใช่ใช่
เลือกได้อะไรอย่างเงี้ยในฐานะที่เราเป็นนักแต่งเพลงคนหนึ่งเนี่ยเราก็คิดว่าเราน่าจะ สร้างความรับผิดชอบแสดงความรับผิดชอบอะไรบางอย่างออกมาครับตรงนี้ก็เลยเป็นที่มาของการ ทำโปรเจกต์ตัวนี้ฮะ
คืองานศิลปะมันไม่จำเป็นที่จะต้องไป เอียงไปถึงขนาดนั้น
ใช่ใช่ ใช่
ทุกครั้งที่ได้ทำให้เพลงเพื่อสังคมหรือเพื่อสำนึกกันดีงามอะไรทั้งหลายแหล่เนี่ยนะพี่ว่าไม่รู้สิคืนพี่เชื่อว่าคนทำงานศิลปะนะ ทุกคนน่าจะมีความสุขลึกๆอยู่ในใจอยู่แล้ว
คอนเซปต์ของอันเนี้ยแน่นอนว่าก็คงต้องมาจาก ค่านิยม12ประการ
ครับ
ความยากของมันพี่ไอ้เนื้อนี่สิพี่
ครับ
มันยังไงครับพี่
มันยากก็ตรงที่แบบว่าถ้าเราเล่าตรงๆเลยใช่ไหมฮะมันก็อาจจะทำให้
อือฮึ ทื่อๆดู
ทื่อๆไม่ค่อยเหมือนเปิดตำราหรือเปิดฟังซีดีสอนอะไรอย่างเงี้ยใช่ไหมฮะใช่ไหมฮะครับเราก็เลย
อ๋อเออใช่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 
ต้องใช้วิธีนี้ละเป็น12นักแต่งเพลงแล้วก็ให้น้องๆเนี่ยส่ง ความคิดทัศนคติของตัวเองที่มีความรู้สึกกับค่านิยม12ประการ ส่งมาแล้วเราก็ให้พี่ๆเนี่ยช่วยหยิบ
ฮะ หยิบไปเขียน
คนที่เหมือนเราได้วรรคมาได้วรรคมาวรรคหนึ่งหรือว่าได้ไอเดียอะไรมาที่น้องๆแล้วก็มาทำร่วมกันที่พี่ก็ช่วยเหลาให้มันเป็นเพลงที่
ได้วักทองมาวัก
มัน รับฟังง่ายๆสื่อสารง่ายๆขึ้นครับผม
ตั้งแต่ตอนรับโจทย์ไปเนี่ย คิดเสมอว่าการทำงานตรงนี้เราไม่อยากให้มันเป็นเพลงเหมือนที่เราเคยได้ฟังว่า เนื้อต้องแบบ มันเป็นทางการมากนะครับเท่าที่เราเคยฟังเพลงที่เกี่ยวกับ กิจกรรมของทางราชการอะไรประมาณนี้แต่ครั้งนี้เราอยากทำให้มันเป็นทางของกล้วยไทยชัดเจนแล้วก็ในขณะเดียวกันมันสามารถที่จะเข้าถึงคนกลุ่มกว้างได้มากขึ้น ก็เลยความยากง่ายมันอยู่ที่ทำยังไงให้มันฟังได้ทั้งสองกลุ่มแล้วก็ไม่เสียความเป็นตัวตนของกล้วยไทยไปด้วยซึ่งงานที่ออกมาคิดว่าน่าจะถูกใจเราเองอยู่แล้วแล้วก็น่าจะถูกใจทุกคนด้วยครับ
ขั้นตอนจริงๆมันยุ่งยากไหมครับพี่
เรื่องขั้นตอนมันยุ่งในเรื่องของเวลามันน้อยมากกว่าเพราะว่าตอนนั้นที่เราทำนั้นก็ปลายปีที่แล้วใช่ไหมฮะ
อ๋อใช่ใช่ใช่ ใช่ฮะเมื่อทุกประมาณสัก
แล้วมันก็ เดือนกว่าๆ
2 เดือนเองพี่
เดือนจริงๆแล้วเดือนครึ่ง
เดือนครึ่งก็เพราะทุกอย่างมันต้องจบ30
นะฮะจริงๆแล้วเดือนครึ่ง
ธันวาใช่ไหมครับ
ใช่ใช่แล้วก็มีเวลาในการผลิตอีกประมาณเดือนนึงเดือนมกราแต่ว่าจริงๆแล้วก็ยังไม่ถึงเดือนมกราเพราะว่าไม่ถึงเดือนเพราะว่าติดปีใหม่ไปตั้งอาทิตย์กว่า
เออใช่
นะฮะคนก็ยังแบบไม่ค่อย
นั่นคือ
ฟื้นกัน
ต้องส่ง master กันปลายเดือนมกราอย่างเงี้ยเหรอครับพี่
ครับส่ง master วันที่20มกราครับผมคือทุกคนมีความ
โอ้โห
เขาคิดว่ามีความพร้อมที่จะทำงานร่วมกัน
โอ้ครับ
ครับผมก็ทำให้ทุกอย่างกระชับแล้วก็เร็วทันเสร็จทันเวลาครับผม
อุปสรรคต่างๆที่เจอ อย่างเช่นว่ามีใครเข้ามา อย่างที่เราเคยเจอครับพี่
ครับ
ฟังแล้วแหมเพลงนี้มันไม่ค่อยใช่อ่ะ
ครับ
เราว่าเนื้อแบบนี้ไม่มีพี่มีไหมฮะ
เรื่องนี้ต้องขอบคุณทางพี่ๆที่กิจการพลเรือนเพราะว่าพี่เนี่ยเขาตั้งประเด็นแรกของการทำโปรเจกต์ตัวนี้เลยว่าอยากจะให้บทเพลงนี้เนี่ยมันมีความเป็น
อ๋อครับ
เพลงในยุคสมัยมากที่สุด
อืม
ก็คือให้อิสระเหมือนกับเพราะว่าอินดี้ได้อินดี้ไปเลยอะไรเงี้ยทำให้
อืมอืม
ทุกคนเนี่ยรู้สึกว่ามันเป็นของเขาจริงๆอะไรเงี้ย
โอ้งานในฝันเลยนะเนี่ยพี่
ครับผม ใช่ฮะผมมันก็เลยทำงานง่ายมากแล้วก็ทุกคนก็ทำงาน
เพราะว่า
happy นักแต่งเพลงก็แต่งเพลงอย่างมีความสุขทำงานอย่างมีความสุขครับผม
ปัญหาก็น่าจะเป็นเรื่องของเวลาครับ เพราะว่า คือส่วนหนึ่งพวกเราจะทัวร์คอนเสิร์ตอยู่เกือบทุกวันนะครับ แล้วก็ พอมีเพลงในโครงการเข้ามาก็ ต้องมีเวลาให้กับเพลงนี้ค่อนข้างพอสมควรนะครับ ในการเรียบเรียงแล้วก็จัดเรียงพวก ทำนองอะไรต่างๆนะครับ ก็ ส่วนใหญ่จะเป็นเรื่องของเวลาในการเรียบเรียงสไตล์ของพวกเรานะครับ
คอนเสิร์ตครั้งนี้จริงๆแล้วเป็นการ ในแผนที่เราทำไว้ก็คือว่าเราไม่ได้มีงบเยอะ
ฮะ
ก็ตอนแรกเรากะจะจัดคอนเสิร์ตเล็กๆเพื่อที่จะถ่าย ศิลปินที่มาช่วยเราเนี่ย
300ที่อะไร
อะไรอย่างนั้นฮะแล้วก็เพื่อที่จะเอาภาพเนี่ยไปร้อยเป็น MV
อ่าฮะอ่าฮะ
แล้วก็เอาไป เผยแพร่อีกทีหนึ่งฮะแต่ตอนหลังก็พี่ๆก็
แล้ว มันบานปลายมาเป็นอย่างนี้ได้ไง
ครับก็ไหนๆทำทั้งทีผู้ใหญ่ก็อยากจะให้แบบว่าทำให้มันดีหน่อยช่วงหลังก็เลยมายุ่งในเรื่องของต้องหา
อืม
อะไรมาเสริมเพื่อให้มันเกิดขึ้นให้ได้อะไรอย่างเงี้ยครับ
อืม แบบนี้ยุ่งไหมพี่เรื่องการซ้อมการอะไรเพราะว่า มัน12เจ้าพี่
ครับกระจายไปซ้อมเลยฮะ เหมือนตอนทำงานเพลงก็คือกระจายไปต่างคนต่างดูแลตัวเองเพราะว่าเวลามันน้อยจริงๆครับ
อ่าอ่าอ่า อ่าฮะ
ครับผม
ทุกคนมีความตั้งใจในการทำงานชิ้นนี้มองเห็นนักร้องทุกคนไม่ใช่เฉพาะจากวงของผมจากทุกๆวงเนี่ยทุกคนต่าง เต็มที่กับงานนี้
ไอ้12ประการนี่
ครับ
มันมีอะไรบ้างพี่ผม
มี
พอดี
ข้อแรกนี่เป็นรักชาติศาสตร์กษัตริย์เพลงนี้ก็เลยใช้วิธีให้ร้องเป็นคอรัส
อ๋อ
ครับได้เชิญวง
อ๋อ
บางกอก Voices ครับผม
อ๋อ
มาร้องเป็นคอรัสครับผมเพลงนี้ก็ให้พี่เป๋าฮะพี่เป๋ากับพี่ตู่ช่วยเขียนครับผม
ครับ พี่เป๋า ครับแล้ว
ออกมาแล้วอลังดีฮะ
ว้าว
รู้สึกอย่างเงี้ยรู้สึกกับชาติเราเป็นอย่างเงี้ย รู้สึกกับศาสนาเราอย่างเงี้ยรู้สึกกับพระมหากษัตริย์อย่างเงี้ยเขียนออกมา
หลังจากที่พี่เป๋า ได้ทำเนื้อเพลงเสร็จแล้วก็ทำทำนองเสร็จก็เอากลับมาที่วงนะครับผมก็ ดูเพลงเนี่ยทั้งหมดแล้วก็เริ่มเรียบเรียงเสียงประสานออกไปว่าใครจะต้องทำอะไรบ้างร้องยังไงบ้าง และหลังจากนั้นเราจึงซ้อมกันแต่จริงๆแล้วคณะนักร้องประสานเสียง The Bangkok Voices เนี่ยเราก็ซ้อมกันเป็นประจำอาทิตย์ละ2 ครั้งอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเรื่องซ้อมเนี่ยเราไม่มีปัญหา
เพลงที่สองนี่เป็นเพลงเดี๋ยวโทษทีนะฮะ ดินช่วยป้าได้จำได้ใช่ไหม พอดีหัวข้อซื่อสัตย์เสียสละอดทนเนี่ยมันเป็น3เรื่องนะเราก็เลยบีบให้มันเป็นเรื่องเดียวก็คือว่าผมว่าสำคัญที่สุดแต่คนเราต้องซื่อสัตย์
อ่ะฮะ อืม
ตรงนี้ก็ให้น้องมงฮะน้องมงซึ่งเขาเป็นภาพเขาเป็นคนน้องมงเป็นคนที่ร้องเพลง เราจะทำตามสัญญาฮะครับมีน้องมงแล้วก็มีน้องเชอรี่น้องเชอรี่วีรานุกูลฮะ
อ๋อ อ๋อ
แล้วผมน้องเชอรี่มาช่วยณัชชาวีรานุกูลมาช่วยร้องเพลงนี้2คน
ฮะฮะ เพลงที่สาม
ติ๊กตอกติ๊ก
กตัญญูครับ
กตัญญู <coughs> คนที่เขียนเพลงก่อนคนที่เขียนเพลงเป็นพี่บัง
เวลาสังคมมันจะเปลี่ยนแปลงเนี่ยผู้ใหญ่เนี่ยตัวดีเลยคือเราจะพูดอะไรก็ได้ให้เราจะสั่งเด็กเราจะบอกเด็กเราจะสอนเด็กหรือว่าเราจะบังคับเด็กยังไงก็ได้แต่ว่าผลมันจะเท่ากับศูนย์หรือว่า น้อยมากถ้าเกิดว่ามันไม่มีแบบอย่างที่ดี
แล้วพี่บังก็แนวนี้เขาคมอยู่แล้วผมก็เลยต้องเอาศิลปินที่เซอร์ไพรส์หน่อย มาก็เลยเชิญพี่ๆวงแฮมเมอร์
คนไทยเราสืบทอดแต่โบราณข้าวสุกหนึ่งจานน้ำหนึ่งขันวันแรมแค้นคำเดียวก็นับคุณต้องทดแทน ตอบแทนสิ่งนั้น คือกตัญญู